เฮ้ยเห็นไหม
อุ้ยลากเลยเหรอพี่หนุ่ยหนุ่ยเพิ่งไป พี่หนุ่ยเพิ่งไปพี่หนุ่ยเพิ่งไป
ใช่กาดแม่งลุม
โอ้กาดแม่งตีตีตี
อุ้ยสงสารนะ
ไม่แล้วไม่มีใครช่วยเขาเลยเหรอ
อุ้ย สงสารนะ
เนี่ยมึงดูเขาเลยเหรอ
อุ้ย พี่มันอุ้ยมันติดจนร่วงอ่ะ
พี่เจี๊ยบเรียก อุ้ยเขาน่าสงสารนะพี่หนู
โอ้ย
พี่หนูน้ำตาจะไหลอ่ะ
ไม่แล้วมึงเป็นกาดอ่ะมึงจะทำอะไร
พี่หนูอย่าเพิ่งไปไม่เอา
ไม่มึงเป็นกาดมึงทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ
ธรรมดาอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยพี่ดูมันตีต่อตี
เฮ้ย พี่หนู นิวสงสารมันอ่ะ
โอ้
ไม่มึงเป็นกาดมึงจะทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ ไม่มึงเป็นกาดมึงจะทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอเฮีย
อุ้ยพี่มันมันอุ้ยมันสลบ อุ้ยไอ้เฮียมันสลบไป
อุ้ยมันสลบเลยนะ
ปิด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 
โอ้ยพี่หนูสงสารเขาอ่ะพี่หนู
พี่หนูอย่าเพิ่งไป
พี่หนูนิว
อุ้ยหนู
แล้วจะทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ
สงสารเขาอ่ะ
มันเป็นการมันมี
ไม่พี่เจี๊ยบอ่ะ
ไม่เอาพี่หนู
ไม่พี่หนูเอาเขาขึ้นรถเราได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวไปส่งเขาได้ไหมอ่ะ
พี่หนูอย่าเพิ่ง
พี่เออมันสลบจริงๆอ่ะ
โอ้ยพี่หนูนิวสงสารมานะ
อุ้ยมันโดนสลบเลยนะ
ป้านิวสงสารมานะ
พี่หนูอย่าเพิ่ง
พี่หนู
เหนือไม่มี
พี่หนูอย่าเพิ่ง
อุ้ยสงสา
เฮียพี่หนู
ร
เออ